พี่แบงค์ก็หัวใจกอดๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆวัดนะครับเดินดูรอบๆวัดนะครับ วัดนี้วัดเพิ่งสร้างใหม่นะครับยังไม่สร้างยังไม่นานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูวัดนะครับ จะพาจะมีกุฏกุฏินะครับเป็นกุฏเป็นกุฏอยู่นะครับเนี่ยเป็นกุฏ อันอันบอแมนอันอัน อันอันบอแมนอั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 นบอแมนอันอัน อันอ้นอ้นบอแมนอันอันแมนบะ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ เดินชมวัดนะครับ สามตัวพอ อ้นอ้นส่งสติกเกอร์สามตัว เกินสามตัวเด้อสามตัวพอห้าม กดสติกเกอร์สามตัว แอดได้ยินเสียงแทรกซ้อนเข้ามาไหมคุณแอด มีเสียงมีเสียงเพลงติดเสียงเพลง โอ้ยโอ้ย ได้ยินเสียงเพลงไหมคุณแอด ยินหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่เสียงเพลงหรอกมันเป็นคล้ายๆอะไรนะ มันเป็นคล้ายๆกับว่า คล้ายๆกับว่า กลัวติดลิขสิทธิ์อะนะ หรือเดินกลับมา กลัวติดลิขสิทธิ์แล้วเดินกลับมา ระวังยากหน่อย ยินน้อยหนึ่งนะครับ จากคุณแอดนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ บอกอีสานก็ได้ดอก บอกอีสานก็ได้ดอกพี่แบงค์ว่า <laughs> ขอบคุณคุณแอด ขอบคุณพี่แบงค์เด้อนะครับ แต่ถ้า จัง จังเป็นตาฟัง ฮ่าฮ่าพี่แบงค์นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิปิดเสียงเด้อ ผมสิปิดเสียง ผมสิย่างเข้าไปในศาลาเด้อ เพราะว่ามีเสียงเพลง